เธอบอกว่า ลูกฉันไม่สามารถเลี้ยงเธอสองคนแม่ลูกได้ หนูตื่นแล้วค่ะ วันนี้วรุตาอยากกินตดหมูตดหมาไปจิ้มน้ำพริกค่ะ ตดหมูแล้วก็ตดหมาน่าจะเป็นชื่อกลิ่นของเขานะคะ ในสวนของวรุตาเยอะมากและช่วงหน้าแล้งแบบนี้ เธอก็แตกยอดมาให้เราเก็บกิน ตอนเก็บระหว่างแม่มือวรุตากลายมาเป็นสีม่วง เพราะว่าเขาจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เรานิ้วมือเราเปลี่ยนสี แต่สารตัวนี้ดีนะคะ เป็นการต้านอนุมูลอิสระ ก็อยากให้ทุกคนเก็บกินกันนะคะ เพราะว่าผักตัวนี้สามารถหากินได้แทบทุกที่กันเลยทีเดียวค่ะ ตดหมูตดหมาหรือทางปากใต้ก็เรียกว่าผักโขมนะคะ กลิ่นจะมีรสชาติคล้ายกับสตอ หอมชื่นใจชื่นใจ ขอใส่ถุงมือดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยของหัวแม่มือวารุตา แบบยอดงามมาก อ่อนๆ เก็บไปจิ้มกับน้ำพริก ปลอดสาร ไร้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น มาให้วารุตาได้เก็บกินถึงสวน เขาจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นไม้เลื้อยนะคะ แล้วเขาก็จะมีหน่อมีตอแบบนี้ ก็จะเลื้อยไปเรื่อยเลยค่ะ กอนี้ติดกับถนนพอดี ไม่กลัวความร้อนใดๆทั้งสิ้น เกิดได้เกิดเอา เก็บกินได้เก็บกินเอา ดูอันนี้แบบอวบมาก อวบเกินไม่เอา ยอดอ่อนๆกำลังแตก ใครที่ยังไม่เคยกินลองมองหานะคะ วารุตาคิดว่าน่าจะมีทุกสวนค่ะ เพราะว่าธรรมชาติเขาไม่เคยแบ่งแยก เขาจะมีมาให้เรากินกันทั่วหน้าเลยค่ะ ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างแล้วก็มา นั่งรับประทานด้วยกันค่ะ เสา ไปเลยลงเลยลงเลย ไปเสา เสาก็เพิ่งกินข้าวไปกินเสร็จแล้วก็นอนพอนอนแล้วตื่นก็มากวนกับวารุตานี่แหละ ลงไม่บอกให้ลงเร็วๆดู บังหน้าจอพอดีเลยเสาตดหมูตดหมา สรรพคุณเขามีเยอะมากเลยนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดก็สามารถเข้าไปใน Google แล้วก็เสิร์ชหาได้นะคะ คนที่ชอบสตอนะคะ จะชอบ น้ำพริกที่วรุตามีก็มีน้ำพริกนรก ปลาสลิด ก็สามารถเอามาจิ้มกับน้ำพริกได้ค่ะ อร่อย สีม่วง จะเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระ ต้านสารที่จะก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็ง ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่วรุตาได้ลูกมาอยู่ด้วย นั่นคือก็เรียกว่าความหวังความฝันที่มันเป็นจริง แต่พอ ลูกมาอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ แม่ย่าเธอก็เรียกไปคุย เธอบอกว่า ลูกฉัน ไม่สามารถเลี้ยงเธอสองคนแม่ลูกได้ แม่ย่า เธอพูดออกมาแบบเสียงแบบก็เรียกว่า แข็งมาก คือตอนนั้น วรุตามาอยู่เยอรมันยังไม่ถึงปี เพราะว่าเริ่มแรกไปอยู่เยอรมันประมาณสัก เดือนสองเดือน แฟนก็ส่งไป เรียนหนังสือประมาณ6 เดือน พอสอบเสร็จ ก็เริ่มมารับลูก มาอยู่ที่เยอรมัน พอมารับลูกปุ๊บ แม่ย่าก็เรียกเข้าไปเจอ ว่า ลูกฉันเลี้ยงเธอสองคนไม่ได้ เธอก็บอกว่าเธอต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงตัวเอง คือตอนนั้นเราเพิ่งกำลังแบบดีใจเนาะดีใจแบบโอ้ลูกเรานะเรื่องอื่นเราก็ผ่อนคลายไปแล้ว เสร็จแล้วพอฟังเรื่องของแม่ย่านี่คือย้ำอีกทีนะคะว่าช่วงแรกๆเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น เราเหมือนเด็กจริงๆแล้วพอแม่ย่ามาพูดคำแบบเนี้ยความสับสนในหัวใจเริ่มเกิดขึ้นมาอีก มันก็เลยกลับมาคิดคิดคิดอยู่ในสมอง ว่าเราจะทำอย่างไร ความไม่รู้ ไม่รู้จริงๆว่าจะทำอย่างไร โชคดีที่พ่อปู่ คือบอกได้เลยนะคะว่าวรุตาก็ต้องขอบคุณพ่อปู่มากๆพ่อปู่ได้เสียไปแล้ว เธอเป็นบุคคลที่ พาวรุตาไปซื้อกับข้าวซึ่งวรุตาไม่เคยรู้จัก พาวรุตาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่วรุตาไม่เคยรู้จัก และสุดท้าย เธอก็พาวรุตาไป สมัครงาน เราเปรียบเสมือนคนโง่มากๆเลยช่วงแรกๆคือไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนที่ไปเรียนหนังสือก็คือไปเช้าบ่ายกลับเช้าบ่ายกลับบ่ายก็อยู่กับบ้านแค่นั้นเองไม่มีอะไร ไปมากกว่านั้นชีวิตมันก็เลยวนเวียนอยู่แค่เหมือนกับกบอยู่ในกะลา มันอยู่ในกะลาจริงๆไม่กล้าแง้มไม่มีโอกาสได้แง้มหรืออะไรไม่มีแบบ อะไรที่จะชี้แนะนำทางให้เราได้ออกไปสู่โลกกว้างได้เลย จากคำพูดของแม่ย่าในวันนั้น มันก็เลยทำให้เรา เปลี่ยนโลกของตัวเอง จากที่เคยอยู่แต่ในบ้านได้ออกมาสู่นอกบ้าน คำพูดของแม่ย่า เป็นเปรียบเสมือน ช่วงแรกได้ฟังมันคือช็อก ลูกฉันไม่สามารถเลี้ยงเธอสองคนได้ คือมันช็อกแล้วมันก็เจ็บอยู่ในหัวใจของเราเอง ก็เลยถึงคราวตัวเองต้องออกจาก comfort zone ไม่รู้ว่าเป็น comfort zone หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นช่วงของการเริ่มต้นของชีวิตจริงๆแล้วมาเจอแบบประทัดลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ย เหมือนเขาบอกเราว่า เธอต้องพึ่งด้วยตัวของเธอเอง ลูกของเธอด้วย คือตอนนั้นมันได้ยินแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าคือมัน ช็อกไม่ได้ช็อกนิดๆคือช็อกเยอะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อน เพิ่งเสร็จจากเรื่องลูกมาเพิ่งดีใจว่าได้ลูกมาเราก็ยังไม่ได้คิดวางแผนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็ถึงคราวที่วรุตาจะต้องสู้ตอนนั้นนะคะมีความรู้สึกแบบตัวเองไม่มีความคิดที่บอกว่า จะถอยหรืออะไรมีความคิดแค่สับสนคือสับสนอยู่ในระยะเวลาตรงนั้นว่าเราจะทำอย่างไรเพราะว่า ทำไมตัวเองถึงเกิดความสับสนเพราะว่าอย่างที่บอกแฟนของวรุตาเขาไม่เคยมีเวลาให้กับวรุตาเลยคือเขาเช้าเย็นเช้าเย็นคืออยู่กับงานอย่างเดียว เขาไม่ได้มีเวลาที่ประเภทว่ามานั่งคุยมานั่งอะไรอย่างคือเขา ตัวเขาก็คืองานเป็นหลัก แล้วตัวเราเอง จะไปปรึกษากับใคร กับพ่อปู่กับแม่ย่า เราก็มันก็แม่ผัวกับลูกสะใภ้เนาะมันก็ยังใหม่ๆอะไรมันก็ยังไม่ก็เรียกว่า เข้าที่เข้าทางหรืออะไรประมาณนั้น คิดคิดคิดตัวเองจะทำอย่างไรสุดท้าย พ่อปู่เธอก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปสมัครงานเองปู่ก็เริ่มพาวรุตาไปสมัครงาน เป็นพนักงานจัดผักอยู่ในห้างสรรพสินค้าทำงานแบบมินิจ็อบ ไปสมัครปุ๊บ ผู้จัดการสาขาบอกลงทำเลยเธอก็ลงทำวันนั้นเลย มินิจ็อบทุกคนน่าพอจะทราบเลยนะคะว่า เงินได้แค่ประมาณตอนนั้นได้ประมาณ234ยูโรนี่แหละค่ะ เพราะว่าจำนวนเงินจะมากอยู่น้อยขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการสาขาเขาให้เราทำกี่ชั่วโมงแต่มินิจ็อบนั่นก็คือการทำงานไม่เกิน450ยูโรตอนนั้นนะคะ วรุตาก็ได้ทำตามแค่ตามที่เขาบอกวันนี้เธอมานะพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมานะมาแค่2วันวันละ2ชั่วโมงพอจากนั้นเธอก็กลับบ้าน ปกติแล้ววรุตาจะบอกว่าสามีก็ให้เงินกับวรุตานะคะช่วงแรกที่วรุตามาอยู่ใหม่ๆรายได้ยังไม่มีสามีก็เป็นคนจ่ายเงินให้ จ่ายเป็นรายเดือน เงินเดือนของวรุตาได้มา234ยูโร แล้วก็ตอนนั้นเราก็เมื่อลูกมาแล้วแน่นอนค่ะทางรัฐบาลเขาก็จะมีเงินในส่วนของเด็ก แต่ตอนนั้นคือเรื่องเรายังเดิมดำเนินการยังไม่ไปถึงไหน เงินของเด็กที่มาอยู่ที่ประเทศเยอรมันก็ยังคงไม่ได้ ฉะนั้นเงินเดือน 234 ยูโรของวรุตานั่นก็คือมีความหมายมากๆ แล้วก็วรุตาก็ต้องขอบพระคุณพ่อปู่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ผู้ซึ่งเมตตาวรุตามากๆ แล้วก็ขอบคุณแม่ย่านะคะ ที่จากวันนั้นคำพูดของเธอทำให้วรุตาได้มีวันนี้ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆอุปสรรคที่ทำให้วรุตาได้เข้มแข็ง แล้วก็ขอบคุณใจของตัวเองด้วยค่ะ ที่ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ แม้ว่าอุปสรรคนั้นจะทำให้เราต้องเสียน้ำตาขนาดไหนก็ตาม วรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ เรียนรู้ประสบการณ์จากชีวิตของวรุตา แล้วนำไปดัดแปลงปรับแปลงประยุกต์ใช้ให้กับชีวิตของเราเอง อย่าลืมนะคะว่าชีวิตของเราเองขึ้นอยู่กับกำมือของเราเองค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะคะว่าแฟนของวรุตาเขาให้เงินวรุตาต่อเดือนเท่าไหร่ มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อ เดี๋ยวติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย